เอาอย่าง
อะไรโอเค กำลังจะไปไหนคะตอนนี้
โอเคค่ะ จะไปคาเฟ่กันค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะสมองคาเฟ่
ข้าวหมอคาเฟ่ค่ะ
อ๋อต้องพามัมมี่ลองเล็กมาด้วยนะ
ใช่ค่ะ ตามมาค่ะ อยู่ตรงนี้นะ
ไม่ดีระวังลื่นนะคะ ไม่ดี
นะคะ
นั่งข้างในไม่ลงข้างนอกร้อนเดี๋ยวจะนั่งข้างนอก นั่งข้างในแล้วไปวิ่งเล่นข้างนอกไหม โต๊ะยาวๆนี่แหละอืม
นะคะ และที่สำคัญนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ถ่ายข้างหน้า
อ่ะกลับด้านเอา
นี่นะคะก็คือเจ้าหน้าที่ของเรากำลังจะเลือก
มีอะไรบ้าง
มาดูกันเลย
เปิดดูสิ
อู้ มีอันนี้นะคะ งั้นก็จะมี
หนูจะกินอะไรอะลูก
แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้มันจะเป็นเซต ผู้ใหญ่แล้วก็เซตเด็กให้เด็กๆกินด้วย นี่ มีหลายเซตนะคะ มีเซตด้วย ว้าว นี่นะ เราก็จะมาเปิดหน้าต่อไปนะคะ
เห็นไหม
เราก็จะมีอะไรมั่งคะ สลัด แล้วก็นี้นะคะก็จะเป็น สเต็กเฟรนช์ฟรายนะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้ด้วยนะคะว่ามันจะมีชื่อให้ดูด้วย คาเฟ่อะไร
นี่จะกินอะไร
หรือว่าอะไร หนูไปดูเค้กไหม
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูเค้กกันนะคะ
อ้าวได้อะไรได้เย็นแล้ว
เดี๋ยวพามากันนะคะ
ช็อกโกแลตเลยช็อกโกแลตนะ
โรตีช็อกโกแลต มันมีด้วยนะคะ เห็นไหมที่เราถ่ายให้ดูนะก็คือ โรตีช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูเค้กกันนะคะ นี่นะคะกำลังจะออก
ใช่ ไปไหน
กำลังจะไปจ่ายตังค่ะ นี่นะคะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ จ่ายตังค่ะ ไปจ่ายตังกันค่ะ ที่จ่ายตังอยู่ตรงนี้เราก็ให้เค้กด้วยนะคะ
อันเค้กก่อนเดี๋ยวมากิน เดี๋ยวกิน
เอาอันนี้นะ
เออเดี๋ยวค่อยกินกินได้อย่าง
เนี่ย
อันนี้เหรอเดี๋ยวค่อยมากินโอเคไหม
เดินไปตรงนั้นนะคะ เดินไปกันนะคะ ว้า แล้วก็เราเดินมาตรงนี้นะคะ เราเดินมาตรงนี้แล้วก็เราก็จะมาเจอที่นั่งตัวเองแล้วนะคะ นี่เราก็อยู่นะคะ นี่นะคะเราก็จะไปอีกทีนึงนะ ออกไปดูสวนกันนะคะ ริมน้ำฝั่งนี้จะมีริมน้ำค่ะ นี่ค่ะ มาเหมือนที่เดิมใช่ไหมคะ
เหมือนคาเฟ่ Alice นะคะ
ใช่ค่ะ เราก็เดิน ข้ามสะพานมานะคะแล้วก็ลง มาลงมาลงมาลง แล้วก็เดิน
ถ่ายรูปส่งด้วย
อ้อมมาเดินอ้อมมาเดินอ้อมมาแล้วมาตรงนี้นะคะเดินตรงมาแล้วมันตก แล้วก็เดินลงไปเดิน มาแป้งน้ำค่ะ เปิดตรงนี้ แล้วก็เราก็จะเข้าไป ถ่ายต่อนะคะ ไป เราก็ข้ามสะพานไปเหมือนเดิมนะคะ สะพานไปแล้วก็เดินไปหาแม่กันนะคะขึ้นมา แล้วก็ลง แล้วขึ้น เดินไปตรงนี้นะคะเดินไปเดินไป เดินไปจนถึงตรงนี้จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เข้าไป แล้วก็มาดูค่ะ แม่มีริมน้ำด้วย เกือบตก จะเอา
ถ่ายสองรูปไปเลย
นี่ค่ะ อันนี้กาแฟ
อันนี้ กาแฟอเมริกาโน่มังกี้ค่ะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้ลาเต้
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะมีหลอดที่ด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่มีอันเดียวนะคะไม่ใช่มีหลอดแค่อันเดียวนะคะก็คือจะมีอีกอันหนึ่งค่ะ เจาะให้เลยนะคะ ใช่ เราก็แกะอันแรกก่อนนะคะ อันนี้อ่ะแกะขึ้นมาแกะแกะแกะ แกะออกมาแกะ แกะ นะคะแกะเลย แกะเลยแกะเลย แล้วเราก็เจาะลงไปนะคะเจาะลงไปเจาะลงไป เจาะมันเจาะแล้วค่ะ แล้วก็งอค่ะอันต่อไปค่ะ ก็หลอดเหมือนกันนะคะ เราแกะแล้วก็ค่อยทำแบบนี้นะคะ แล้วเอาออกมาแล้ววางตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เจาะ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 ลงมา
กินได้นะคะ
แล้วก็กินได้เลยค่ะ
เอากินค่ะ อุ้ยนิด
ไม่ใช่มีกาแฟแค่2อันนะคะเราก็จะมี น้ำด้วยค่ะ
โชว์กาแฟที่ทำหกไปด้วยค่ะ
หกค่ะ
หกโดยหนูค่ะ
แล้วเราก็จะแกะหลอดแล้วนะคะแกะหลอดเหมือนเดิมหลอดไม่ใช่สีดำนะคะหลอดก็สีขาวค่ะ เราเปิดออกมาก็จะไม่ใช่ มันก็จะตักได้ด้วยนะคะ เปิดฝา
กินได้ไหม
เอื่อย ไก่ นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะเปิดให้คนทุกค่ะที่จะถ่ายให้ดูนะคะ
ระวังหกนะคะ
เราก็แกะหลอดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ตักน้ำขึ้นมากินก็ได้นะคะ
อืม
ตักไม่ได้ค่ะ
<laughs>
แม่ค่ะ จานเล็กไม่ใช่จานผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีส้มอีกค่ะอ้าวแต่ว่าอะไร
เอาหล่นอีกแล้ว หนูทำอะไรของหนูเนี่ย
เราก็จะเอาออกมานะคะแล้วก็
เปื้อนหมดแล้วมืออ่ะ
ใช้ช้อนอันนี้นะคะช้อนของอะไรนะคะ ช้อนของเด็กแล้วก็ช้อน ของ สีฟ้าด้วยนะคะ เราก็จะกินในจานเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมีธงด้วยนะคะธงค่ะอันนี้นะคะธง แต่ไม่มีชื่อนะคะนี่ค่ะเราก็ปักลงไปค่ะปักลงไป ปักลงไปปักลงไป ปักลงไปว้าวแล้วก็ ทำยังไงคะ
เดี๋ยวก็ตก
ขึ้นมาค่ะแล้ววางตรงนี้
เชิญค่ะ เห็นได้ไหม
เราก็จะกินแล้วนะคะ เราจะไปกินแล้ว เราก็จะกิน อร่อยแน่เลยนะคะ คุณนุ้ยค่ะกินอร่อยเลยยังไม่กิน
กินได้เลย
กินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินเค้กโชว์ด้วยนะคะ เราก็จะหั่น
ระวังนะคะ
นะคะหั่นลงมาหั่นลงมา หั่นลงมาได้ไหม
เบา
เราก็จะหั่นแล้วนะคะเราก็จะกัดกินเลยค่ะ
เก่งไง
อร่อยค่ะ อร่อยแน่นอน จะตักราดช็อกโกแลต
เยอะ
อร่อย ยิ่งกว่า ตักขึ้นมาหน่อย
กินช็อกโกแลตเหรอ อืมเป็นไง
หวานเจี๊ยบ กินใจค่ะคุณนิว กินช็อกโกแลต โอเค กินมาชิมชิมชิมแล้วก็ตักขึ้นมา นี่แหละ ตาแดง
อืม
กินช็อกโกแลตก็อร่อยจริงด้วยเนี่ย ตัดอันใหม่ดีกว่า
ได้ไหม
อร่อยแน่นอนเดี๋ยวก็จะกระตักกินแบบนี้นะคะ ช็อกโกแลตเกินไปค่ะ
ช็อกโกแลตกินไปเหรอคะ
เยอะเกินไปค่ะ
เต็มปากแล้วคะ
นี่ค่ะ ให้ช่วยตักกินด้วยค่ะ ก็จะยากเลยค่ะ
ได้ไหมคะ อืม
ตักเถอะ ตักเถอะเลยค่ะ ตักเถอะเร็วมาก
นี่ค่ะใช่ไหม
อร่อยเกิน
อร่อยมากใช้มือเลย อืมอืม อืม ใช้มือจ้วงแล้ว
อร่อยเกินเหมือนพ พิซซ่า ก็เลยใช้มือ
เอาไปล้างมือ
หน่อย
โอเคเก่งมาก ดี
คนอื่นไม่ได้ถ่ายค่ะเราได้ถ่าย มันเหลือเยอะค่ะ ถ้าไม่กินกับกบเดี๋ยวก็ได้อย่างนี้นะ อร่อย กรอบๆไม่กิน
ทำไมอ่ะเราก็
ใช้มือค่ะ ไม่ชอบกินพริก
อ๋อไม่ชอบกินนะ
ไม่ได้ จับ โอเค ว้า อร่อยแซ่บ
แซ่บเลยช็อกโกแลตแซ่บ
แซ่บเกินแซ่บ
แซ่บเลยเหรอ
ร้อน
ร้อนเลยไม่ค่อยกิน
อืม อืมอืม อืม ยืด
จริงเหรอ
เป็นพิซซ่า
ได้
โรตีไม่ใช่พิซซ่า อร่อยเกินชิดปากหน่อย หมดยัง เดี๋ยวจะกินเค้กโชว์นะคะ อืม อืม ผมนั่น ใช้ก่อน อร่อย
อืม
อร่อย เนี่ยเอาพิซซ่ามาก่อน
เธอกินเหลือแต่กรอบ
โอ้โหกินเยอะ สุดยอด
กินช็อกโกแลตกับกรอบๆ
เดี๋ยวกินน้ำเยอะๆนอน
ทุกคนดู แซ่บแซ่บ
ๆเธอจะรีวิวจนกว่าจะหมดจานเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอกินไหวเหรอ ไม่ไหวก็พอ
อร่อยเพิ่ม ยังไม่อิ่มหิวอยู่เลย อร่อยเกิน
เห็นน้ำไหม
ถ้าอีกไม่ไหวก็พอแล้วลูก
หวานเกิน
แซ่บจะหมดแล้วไม่มีใครแย่งกินเดี๋ยวเร็วอ่ะ ไปเอาหมดเดี๋ยวอ่ะ น้ำ ไปกินพิซซ่าไหม
พิซซ่า
ไม่ชอบกินอย่างนี้ทิ้งลงไปในนี้ อยู่ในนี้ปะใช่ อันที่เราไม่ชอบกินทิ้งไว้ในนี้ พิซซ่าช็อกโกแลต ก่อน เอาอีกดีกว่าอร่อยเกิน แซ่บแซ่บ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
กินด้วยกันเหรอ
อร่อยไง วะ ร้อน
กัดให้หมดแม่ใช้
ใครอยู่เนี่ย
ปากกูลูกปาก
ใครอิ่มหรือเปล่ายังไม่อิ่ม
ไม่อิ่มแล้วก็พอแล้วค่ะ
ยังไม่อิ่มเลย
นี่อร่อย
ไปแล้ว ใครเอานิ้วมาหัว นี้ก็ทำ ใครนิ้วหูมาตรงหูด้วยเนี่ย เยอะ
พอแล้วไม่หลงแม่หนูถ่ายนานแล้วแบตไม่หมด
วัน ถ่ายคลิป พอแล้วนะคะเดี๋ยวไปถ่ายคลิปกินเค้กต่อค่ะ
ลอยขึ้นมา
เจาะให้นะคะ เราก็จะแกะอันเล็กก่อนนะคะ อย่างนี้อ่ะแกะเข้ามาแกะแกะแกะ แกะออกมาแกะ แกะนะคะแกะเลย แกะเลยแกะเลย
เบา
แล้วเราก็เจาะลงไปนะคะเจาะลงไปเจาะลงไป เจาะไม่รู้เจาะแล้วค่ะ แล้วงอค่ะอันต่อไปค่ะ ก็หล่อเหมือนกันนะคะ เราแปะแล้วก็ค่อยทำแบบนี้นะคะ แล้วเอาออกมาแล้ววางตรงนี้นะคะ
ๆอืม
แล้วก็เจาะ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 ลงมา
กินได้นะคะ
แล้วก็กินได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ทำไมมันมีแต่ซ่อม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 อ่ะ
มันเป็นส้อมช้อนส้อมช้อนเข้าใจป่ะ
ซ่อมช้อน
อ่ะเค้กมีชา
เรากินอย่างนี้ก่อน